มาเพื่อนๆ กินข้าวกับ ต้มยำทะเลรวมมิตรนะครับเนาะ นี่ครับ แซ่บๆครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ แซ่บ ไข่เจียวไข่เจียวครับไข่เจียว
ไม่รู้ว่าเอาอะไรด้วย
หน้าตาอร่อยไหมครับ อ่ะได้มากินให้เบิ่งเด้อ ว่าแซ่บบ่ แซ่บแซ่บหลายเพื่อนๆแซ่บ ต้มยำทะเลน้ำข้น อร่อยนะครับ มีหมึกมีกุ้ง กุ้งสดๆหมึกสดๆอร่อย เพื่อนๆอยากน้ำมัน
นี่กลับบ้านกับแม่หน่อยเออ ไปนั่งบ้านในสองสามชั่วโมง ไม่ยอมกลับ
ไข่เจียวไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆ นี่เราแซ่บ
มีถ้ามามีพวกไหนขึ้นมา
กระมือ กินอ่างกูมือเนี่ย ครับ
เหลือสองไม่ต้องทำ
คืออ่างน้องเพื่อน ติดติด ติดติดติดอ่างเหรอ ครับ มา เพื่อนๆกินของร่วมกัน แซ่บ
นี่มีข้างเท่าไหร่แล้ว ขา ตัวเองที่ขาไม่เป็น
กุ้งตัวนี้เนี่ย
เจอเอกสารที่เลยกอกก่อน ที่ขาเป็น
คลิปนี้สำเร็จครับสวัสดีครับ